วิ่งล่างตัวเดียวครับผมเนาะสูตรนี้เป็นสูตรเก่าของ FC โคราชนะครับ วิ่งล่างตัวเดียว นี่ครับ 8 2 16 16บวก7 23 23บวก3 26 26บวก8คงที่ครับ26บวก8คงที่ก็ได้34นะครับเท่ากับ4นะครับงวดนี้ครับ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ สูตรเก่านะครับ สูตรเก่าครับ ได้4นะครับ4เม็ดเดียวนะครับผมเนาะของ FC โคราชครับ นี่ครับ 16/4/68 นะครับ นี่ครับผม เพิ่นบอกเมื่อว่า ให้ FC ทางช่องอย่าทิมอย่าปาสูตรนี้เด้อพหัส ฝากบอก FC ทางช่องด้วยนะครับผมเนาะนี่ครับ วิ่งล่าง ตัวเดียวสูตรเก่าครับได้4ครับงวดที่แล้วได้6นะครับออก36ครับผมเนาะ งวดนี้ครับผมงวดนี้ ครับเพิ่นให้มาแล้วครับผมเนาะ ของ FC โคราชครับ หลัก10ล่างครับ4 5 8ครับหลักหน่วยล่างครับ9กับ0นะครับ ล่างครับฟันธงที่ เด่น4รอง5ครับจับคู่ครับ4 9 5 9 4 0 5 0นะครับเน้นที่4959นะครับ ของ FC โคราชนะครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครจำได้นะครับสูตรนี้ครับผมเนาะ สูตรนี้ครับเมื่อก่อนดังมากครับผมเนาะนี่ครับ เมื่อก่อนนี้ผมลงคลิปสูตรนี้ครับคนเบิงเยอะมากครับผมนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC โคราชนะครับ เมื่อก่อนนี่เดินดีเข้าดีแม่ครับผมเนาะแต่ช่วงหลังแม่ก็ขึ้นบนแน่ครับผมเนาะกับพิษแน่ ถ้าเอาบนล่างนะครับโอกาสพิษหน่อยมากครับผมเนาะ ถ้าเอาบนล่างครับตั้งแต่ผมถ่ายทำมาสังเกตแบงครับผมเนาะ ถ้าเอา หนักล่างกันบนนะครับวิ่งตัวเดียวนี้ส่วนมากจะมาล่างครับแต่ว่าสามารถมาบนได้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรแรงครับผมเนาะก็ถือว่า วิ่งล่างตัวเดียวน่าติดตามอยู่ครับผมของ FC โคราชนะครับ มาครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาเอาแนวทางของ FC โคราชครับ FC โคราช FC โคราชครับ FC โคราช หลัก10ล่างครับหลัก10ล่าง10ล่างครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ หลัก10ล่างงวดนี้ให้มา458นะครับ458ครับ หลักหน่วยล่างครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างครับ งวดนี้ ให้มาครับงวดนี้ให้มา9กับ0นะครับ นี่ครับ9กับ0ครับ9กับ0ครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้4นะครับ ล่างครับ ให้4กับ5ครับผมเนาะ เด่นที่4รอง5ครับ เด่นที่4รอง5ครับ จับคู่ครับ4 9 5 9 4 0 5 0ครับ นี่ครับ4 9 5 9 4 0 5 0นะครับของ FC โคราชนะครับ เน้นที่หลัก4ครับเน้นที่49 40นะครับ49 40ครับ ลงวันที่16ครับ ก็ถือว่า เลขบนหลายตัวครับผมเนาะ4คู่พอดีครับ ของ FC โคราชนะครับ สำหรับใครชอบชื่นชอบครับผมเนาะนี่ครับงวดที่แล้วนะครับ ถ้าชุดเต็มจะเป็นที่63นะครับเลขออก36ครับ นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวสูตรเก่าครับงวดนี้ได้4นะครับ งวดนี้ได้4นะครับวิ่งล่างตัวเดียวครับของ FC โคราชนะครับ ส่วน หลัก10ล่างครับ4 5 8ครับหลักหน่วยครับ9กับ0นะครับ ล่างเด่น4รอง5ครับ49 59 40 50นะครับเน้นที่49 4 49แล้วก็40นะครับ FC ภูเก็ตนะครับ คลิปต่อไปนะครับเป็นของ FC โคราชนะครับ FC ภูเก็ต หลักร้อยครับ10บนครับ หน่วยบนครับ หลักร้อย งวดนี้ให้มา6กับ7ครับ หลัก10ครับ0กับ1ครับ หลักหน่วยบนนะครับ5 7 9ครับ5 7 9นะครับ ผมดูก่อน บนครับ เด่นที่0นะครับบนเด่นที่0ครับ บนเด่นที่0นะครับ ชุด3ตัวครับผมชุด3ตัว6 0 9 7 0 9ครับ แล้วก็0 9 0 7 0 5นะครับ09 07 05เน้นที่609แล้วก็09นะครับ เน้นที่609 09ครับลงวันที่16ครับผม 16/4/68 นะครับผมเนาะ วันนี้วันที่4แล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วครับผมเนาะใกล้สงกรานต์แล้ว ใกล้สงกรานต์แล้วครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ของ FC ภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวผมตรวจดูก่อนนะครับผมเนาะ ว่าตรงกันไหม 106 กับ 7 หลัก 10 0 กับ 1 5 7 9 เดี๋ยว บนเด่นที่ 0 รอง 1 นะครับ นี่ครับ หลักร้อยเด่นที่ 6 นะครับ หลักหน่วยเน้นที่ 9 ครับ ก็ถือว่าบ่หลายตัวครับผมเนาะ บนให้มาแค่สามคู่เองนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็แจ้งมาว่าพหัส ถ้า FC ทางช่องชอบก็ซื้อได้นะ อย่างเช่น 15 17 19 ครับผมเนาะ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับ นี่ครับ